พี่รณรงค์วันนี้ชู 2นิ้วมาเลย
อ่า
แล้วการชู2นิ้วมาแบบนี้นะคะพี่เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่แรกเริ่มในการรวบรวมผู้เสียหายมาก่อน
ใช่
อืม
แล้วพอเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เอารัดเอาเปรียบมากกันจนเกินไปทำนาบนหลังคนเพราะมีผู้เสียหายบางคนที่เขาฆ่าตัวตายนะคุณผู้ชม
ครับ
ทนายรณรงค์ก็รับปากที่จะช่วยแล้วพอรับปากที่จะช่วยมันก็ต้องมีการเฟ้นหาหลักฐานใช่ไหมคะวันก่อนมีการเปิดหลักฐานมาอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นหลักฐานการเจรจาต่อรองกันในเรื่องของการเรียกรับอะไรบางอย่างค่ะซึ่งหลักฐานชิ้นนี้ทางทนายรณรงค์ก็บอกว่าเตรียมที่จะเอาไปยื่นให้กับบิ๊กเต่าเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ใช่แค่เตรียมมั่งเอาไปยื่นละมั่ง
ยื่นเลยเมื่อวานไปคุยกันใช่ไหมฮะ
ขึ้นไปนั่งเนี่ยพูดคุยอยู่โต๊ะเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชมเดินทางเข้าไปพบบิ๊กเต่านะคะหรือว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอุ้ยแล้วตอนไปเจอกันพอดีเลยนะได้นั่งอยู่ในห้องทำงานท่านพอดีนะคะโดยคลิปเสียงที่ว่านี้เนี่ยอ้างว่าเป็นผู้รับสินบนเทวดาในสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ.เขาต่อรองเรียกรับอะไรกันคุณผู้ชมฟังคลิปนี้แล้วหรือยังคะ
อืม อืม
ตั้งจิตอธิษฐานเลยเทวดาอารักษ์เนี่ยที่เทพเทวดาอะไรที่อยู่ดูแลสคบอยู่ ผมอุทิศบุญให้อะไรเงี้ยขอให้ราบรื่นปึ๊บผ่าน เขาเรียกติดสินบนเทวดา จริงๆไม่ใช่ติดสินบนเทวดาหรอกทุกคนต้องกินต้องใช้อ่ะ เป็นมนุษย์ก็กินบุญเป็นเทวดาก็กินบุญ
อุ๊ย
โอ้โฮ
เฮ้ยสคบมีเทวดาด้วยเหรอ
อุ๊ย
โอ้
มนุษย์ก็ต้องกินเทวดาก็ต้องกินเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ากินนี่มีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะขอให้ราบรื่นสิ่งต่างๆ
เออ อืม
เขาเรียกติดสินบนเทวดา
ที่เกิดขึ้นเนี้ยคุณผู้ชมพอได้ฟังแล้วบางคนก็ตกใจนะคะ
จริงๆไม่ใช่ติดสินบน
คือ
อืม
เทวดา
ถ้าเกิดว่าไปถามอย่างในเรื่องของการ
ทุกคนต้องกินต้องใช้ เป็นมนุษย์ก็กินบุญ
ให้
เป็นเทวดาก็กินบุญ
ของเซ่นไหว้เนี่ยถ้าไปถามพี่หมอปลาคำตอบ
ตั้งจิต เทวดาอารักษ์เนี่ย
เออ
ที่ได้คือเทวดาเขาไม่กินหรอกมีแต่พูดผีสัมภเวสีผีเปรต
ที่ เทพเทวดาอะไรที่อยู่ ดูแลสคบอยู่ ผมอุทิศบุญให้
อืม
เออ
ที่จะรับในเรื่องของสินบนเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะมาอ้างเทวดา
เขาเรียกติดสินบนเทวดา
ถ้าถามหมอปลาแล้วไม่ใช่แน่นอนนะคะคุณ
จริงๆไม่ใช่ติดสินบน
อืม
ผู้ชม
เทวดาทุกคนต้องกินต้องใช้
แต่เอาล่ะในเมื่อมันมีประโยคนี้ออกมาก็ต้องตรวจสอบค่ะหลังจากที่ฟังคลิปเสียงนี้แล้วบิ๊กเต่ายิ้มเลยค่ะ
เป็นมนุษย์ก็กินบุญ เป็นเท
อืม
บิ๊กเต่าบอกว่าอยากจับเทวดาจังเลย <laughs> อยากจับเทวดาแล้วใครกันล่ะเป็นเทวดาซึ่งตอนนี้ให้ทนายรณรงค์เอาของขลังติดตัวไปก่อนนั่นก็คือบวงสรวงเทวดาอะไรอะซูมดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โฮ เออ
อันนั้นอะไรคะบิ๊กเต่าคะ
ที่อยู่ในมือใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ
เดี๋ยวเจอกันเทวดา
จะให้เรา ทนายรณรงค์ไปหาข้อมูลเดี๋ยวจะจับเทวดาก่อน
จับเทวดาเลยนะครับ
จับเทวดา
ตอนนี้ขอบวงสรวงก่อน
ขอบวงสรวงก่อน เดี๋ยวเจอกันเทวดา เดี๋ยวเจอกัน
โอ
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนเลย
้ ท้าเจอเทวดา
นี่ตำรวจจะจับเทวดาด้วยเหรอ
ตำรวจจะจับ พูดคำนี้แล้วขัดใจขอใช้คำพี่หมอปลาได้ไหมไอ้พวกที่กินของเซ่นไหว้มีแต่
เออ
เดี๋ยวเจอกันเทวดา
ภูตผีสัมภเวสีเปรตที่อยู่ในภพภูมิไม่ดีเท่านั้นละค่ะ
ผีไร้ญาติ
โอ้
อืม
อยู่ในอบายภูมิเท่านั้นแหละคุณผู้ชมที่จะมารับอะไรแบบนี้
ครับ
นอกจากนี้ยังมีหลักฐานเด็ดนะคะเป็นเอกสารของสคบมีพิรุธตั้งแต่ปี 61 แล้วว่าทำธุรกิจกันแบบผิดปกติตั้งนิติบุคคลขึ้นมามีกรรมการ1คนยื่นขอเอกสารหารือประกอบธุรกิจแบบขายตรง
อืม
วิ ชื่อชัดๆเลยนะเนี่ยแล้วทางเลขาสคบก็ยังเห็นว่ามีความไม่ชอบมาพากลเลยทำหนังสือ3ฉบับส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือทางสสคหรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะมีผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเลขาธิการอาหารและยาหรือว่าอย.แต่ปรากฏว่าการพบความผิดปกติแล้วส่งเอกสารไป
อืม อืม
ทำไมมันเงียบ
เอา
ทำไมเงียบเพราะว่าการส่งไปในครั้งนี้ท่านเลขาธิการสคบถามว่าตำแหน่งท่านน่ะไม่ใหญ่เหรอ
อืม
ทำไมท่านถึงชงเรื่องนี้ไปยัง3หน่วยงานแล้วเรื่องมันเงียบหายไปเป็น6ปีค่ะ
โอ้โห ไม่ชอบมาพากลไปทุกจุดเลย
ฮะ
นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าจะขุดรากถอนโคนกันมันต้องเอาทั้งระบบเลยนะเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยความน่าเชื่อถือเนี่ยมันได้รับการบ่มเพาะแล้วก็สร้างขึ้นมาจากการที่อ้างหน่วยงานนั้นอ้างหน่วยงานนี้อ้างคนดังนะครับคุณผู้ชม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ